สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ในช่วงนี้เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ในช่วงนี้เด็กๆก็คงจะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านกันใช่ไหมคะ และในช่วงนี้นะคะก็จะมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ใช่ไหมคะ คุณ Krujoy เนี่ยก็เป็นห่วงเด็กๆมากเลยนะคะ วันนี้คุณ Krujoy ก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า มาฝากเด็กๆกันนะคะ โดยเราต้องป้องกันโรคโดยอะไรคะ โดยการล้างมือนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยจะอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยนะคะว่าเชื้อโรคเนี่ยจะอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ Krujoy ก็มีเกร็ดความรู้อยู่สี่ข้อมาฝากเด็กๆกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆควรจะหมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ ข้อที่สองนะคะ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ เด็กๆควรจะสวมใส่หน้ากากอนามัยให้ครอบทั้งจมูกและปากนะคะ แล้วก็เมื่อเด็กๆมีอาการป่วยหรือว่าอะไรนะคะ เด็กๆก็ควรจะรีบแจ้งผู้ปกครองในทันทีเลยนะคะ ข้อที่สามนะคะ หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วนะคะ ถ้าเป็น แบบผ้านะคะ เด็กๆสามารถที่จะนำไปซักแล้วก็นำไปผึ่งให้แห้ง แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ส่วนหน้ากากอนามัยที่ เป็นแบบใช้แล้วทิ้งนะคะ เมื่อเด็กๆใช้เสร็จนะคะ เด็กๆก็ควรจะนำไปทิ้งถังขยะที่มีฝาปิดอย่างมิดชิดนะคะ ส่วนข้อที่สี่นะคะ ถ้าหากว่าหน้ากากอนามัยของนักเรียนนะคะ มีอาการชำรุดหรือว่าเปื้อนนะคะ ควรที่จะทิ้งทันทีแล้วก็เปลี่ยนไปใช้ชิ้นใหม่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณ Krujoy ก็มีเกร็ดความรู้มาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าจะเป็น เรื่องอะไรฝากติดตามนะคะ แล้วก็ ถ้านักเรียนดูแล้วก็ควรที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำที่คุณครูฝาก ให้ไว้นะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ